บอนสีสวย234บารมีบอนสวัสดีจ้าจะส่งด่วนจีไปรษณีย์จ้า1ต้น2ต้น53ต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อพี่0649310997โทรหรือทางไลน์หาน้องก้อยออเปอเรเตอร์สาวสวยๆๆได้เลยนะครับผมอ่ะตอนนี้ ดาริกาไม้กระถาง 5.5 หน้าสวยๆครับพี่ดาริกาด่างสวยๆเลยไหนจะดีจ้าดาริกา100 100ครับพี่นี่เลยแล้วก็เทพพระสุธา เหลืองสวยแจ่ม100เทพพระสุธาครับพี่100 100ส่วนต้นนี้ลูกไม้มันเป็น ฟอร์มกอนะพี่เดี๋ยวผมนึกว่า2เนี่ยนะ มี3ต้นครับพี่เป็นลูกไม้ใบหกด่างนะใบหกด่างมี3ต้น3ต้นในกระถางครับพี่ต้นนี้ขอ200ลูกไม้ใบหอกด่างฟอร์มกอ3ต้นนะพี่3ต้นในกระถาง200นี่เลยด่างสวยๆฟอร์มกอแน่นๆครับพี่ฟอร์มกอแน่นๆทางนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ตะวันมาลาการไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้หัวแล้วกันนะพี่ตอนนี้เนาะนี่เลยตะวันมาลาการไซส์ใหญ่ไม้หัวหลอดใหม่มาแล้วนี่ครับพี่หลอดด่างหลอดด่างตะวันมาลาการขอ200ต้นนี้ครับพี่200 200ไซส์ใหญ่ ไม้หัว200ตะวันมาราการครับผมแล้วก็ใบหอกดำแดงนะพี่กิจอสูร กิจอสูรกิจอสูร100 100นี่เลยใครชอบแบบว่าไม้สวยแบบเข้มๆนะพี่ก้านดำปึ๊ดเลยนี่เลยใบหอกดำแดงกิจอสูรครับพี่100มณีล้อมเพชร เป็นหน้า ดั้งเดิมอ่ะต้นนี้ละกันต้นนี้ละกันครับพี่100 100มณีล้อมเพชรหน้าเดิม100ต้นที่1มีด้านในอีก1ต้นนะพี่เดี๋ยวคัดสวยๆให้อ่ะต้นนี้100ต้นใหญ่นะต้นใหญ่ หน้าเดิมมณีล้อมเพชร100เดียวอีกต้นหนึ่งครับพี่อ่ะ100ต้นที่2มณีล้อมเพชรหน้าเดิมนะหน้าเดิมหน้าเดิมครับพี่100ต้นที่2ต้นที่2ครับพี่นี่เลยสวยๆดารานพรัตน์100ครับผมต้นนี้ครับพี่100ต้นที่1ดารานพรัตน์100ต้นที่2ครับพี่ต้นนี้ดารานพรัตน์ไซส์ใหญ่ล้นกระถาง 5.5 แล้วล้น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 ครับพี่นี่ใบไม้สวยเลย100ต้นที่2ครับพี่ ฉัตรธินกรฉัตรธินกรนี่ต้นนี้ครับพี่ฟอร์มใหญ่ล้นจัดให้100ฉัตรธินกรครับพี่100 100ไซส์ใหญ่เบิ่มๆไปเลยแบบนี้แบบนี้จ้ะ100เดียวฉัตรธินกรส่วนต้นนี้มณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผง100ครับพี่สวยหวานเจี๊ยบมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่หน้าแผง100เดียว100เดียวแล้วก็ เรียกทรัพย์ใบกลมกลมแข็งเลยครับพี่กระดูกดำก้านดำครับพี่ใบแข็งโป๊กเลยสวยแข็งแรงใบกลมเรียกทรัพย์100ครับพี่สายใหญ่แบบนี้เลยสายใหญ่แบบนี้เลยเรียกทรัพย์นี่ต้นนี้จ้ะต้นนี้อ่ะมาด้านนี้ ด้านนี้มีเจ้าขานครับพี่เจ้าขานนี่เลยสวยฟอร์มใหญ่เขียวเหลืองกัดเม็ดแดงมาแล้วครับพี่100 100เจ้าขานเจ้าขานแล้วก็อสงไขย100เช่นกันครับพี่อันนี้มีหน่อนะต้นนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่ต้นนี้อสงไขยต้นนี้มีหน่อแล้วเรียบร้อยครับพี่เดี๋ยวเด็ดไปร่างก่อนนี่ เดี๋ยวตะแคงให้ดู ตะแคงเยียงข้างให้ดูนี่นอ มีหนอมาแล้วเรียบร้อยครับพี่สวยคุ้มครับพี่เอาไปทำฟอร์มกอนะต้นนี้100อสงไขยมีหน่อแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยส่วนด้านในรักเอ้ยรักเอ้ยต้นนี้สวยนี่ใบใหม่แจ่มมากเดี๋ยวให้ดูนี่ไอฟอร์มเตรียมก่อนครับพี่รักเอ้ย100นะพี่ต้นนี้101ใบใหม่ใบใหม่ใบใหม่ อย่างสวยเลย100จ้ารักเอ้ย บุพเพสันนิวาสครับพี่บุพเพสันนิวาสนี่ระด่างชมพูไม้ด่างชมพูนะพี่มี2ต้น3ต้นอ่ะ3ต้นในกระถางครับพี่มี2ต้นใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งหน่อต้นเล็กนะพี่มี3ต้นในกระถางบุพเพสันนิวาสครับพี่100ต้นนี้100ให้ฟอร์มกอไปเลยครับพี่3ต้นในกระถาง100เดียวบุพเพสันนิวาสส่วนต้นนี้ ซับพูนผลครับพี่ซับพูนผลด่างสวยๆนี่เลยฟอร์มเต็มครับพี่ใบใหม่ล่าสุดด่างแจ่มๆสวยๆซับพูนผล100 100แล้วก็ดาราลายไฟด้านข้างกันนี้ครับพี่ต้นนี้จะดาราลายไฟ100ครับพี่สวยๆเช่นกันดาราลายไฟจ้ะ100เดียวซับพูนผลก็100เดียวจ้า กินนารีเล่นไฟต้นนี้ครับพี่กินนารีเล่นไฟ100 100ครับพี่กินนารีเล่นไฟ100แม่ฟ้าหลวงสวยๆเลยครับพี่ด่างแจ่มทุกใบ100ต้นที่1ต้นที่1แม่ฟ้าหลวงนี่ต้นที่2อยู่ตรงนี้ครับผมสวยไหมครับเป้100ต้นที่2ครับพี่แม่ฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวง100เดียวต้นที่2จ้ะด้านนี้เรียกทรัพย์ผมขึ้นไปแล้วเนาะอ่ะอีกหนึ่งต้นละกันเรียกทรัพย์ครับพี่100ต้นที่2 100ต้นที่2เรียกทรัพย์ใบกลมบล็อกเลย สวยๆครับพี่ใบแข็งหนาสวยแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายหลวงตาเมืองครับพี่หลวงตาเมือง100 100หลวงตาเมืองแล้วก็เลกาซี่แต่อันนี้เป็นฟอร์มใหญ่สายใหญ่ต้นนี้นี่จ้ะเลกาซี่สวยมากครับพี่ผมขอ150ต้นนี้เลกาซี่สวยขยี้ใจต้นนี้สายใหญ่แม่พันธุ์และล้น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 ครับพี่หน้าเขียวตัดแดงสว่างสว่าง150เลกาซี่เดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วเอาด้านในด้านในครับพี่บับเบิ้ลบี100 100ครับพี่สวยไซส์ใหญ่ต้นโตบับเบิ้ลบี100เดียวครับพี่100เดียว100เดียวต้นนี้เลยจ้ะแล้วก็มีรักเอ้ยอันนี้ฟอร์มกอนะพี่กอแน่นมากกอแน่นมากมี3ต้นใหญ่ครับพี่กับอีกหนึ่งหน่อเล็ก3ต้นใหญ่กับอีกหนึ่งหน่อเล็กผมเดี๋ยวผมเอื้อมดีกว่าผมเอื้อมดีกว่าอยากให้ดูแบบว่า ใกล้ๆใกล้ๆปึ๊บอ่ะถึงอยู่ถึงอยู่นี่แหละครับพี่ รักเอ่ยนะ3ต้นใหญ่กับอีกหนึ่งหน่อเล็กทั้งหมดในกระถางตอนนี้มี4ต้นครับพี่4ต้นรักเอ่ยขอ200รักเอ่ยนี่หน้านี้คือแบบว่า สุดจัดเลยครับพี่เขียวแดงขาวขาวเขียวแดง เขียวขาวแดงอะไร <laughs> 3 4สลับไปสลับมา4ต้น4ต้น200ครับพี่รักเอ่ยสวยคุ้มจัดกระถางนี้ฟอร์มกอฟูฟูฟ่องฟ่องเลยตอนนี้จ้ะด้านนี้ เทพจุติครับพี่ราชาปะคาเปิดใบใหม่มาสวยแจ่มวาวแล้วนี่เลยครับผมเทพจุติครับพี่ใบใหม่ราสูราสุดหลอดใหม่มาแล้วด้วยเด้อนี่เลยครับพี่ราชาปะคาบนี่สวยกว่าทั้งหมดทั้งมวลในตระกูลปะคาครับพี่เทพจุติต้นนี้ขอ250 250เทพจุติครับพี่นี่เลยสวยแจ่มวาวต้นใหญ่หลอดใหม่มาแล้วมาแล้วและทอง สินทองสินครับพี่ไม้ด่างเหลืองเด้อเหลืองสวยแจ่มฟอร์มใหญ่สายใหญ่เลยทองสินนี่เลยเบอร์เริ่มเลยครับพี่หน้าเหลืองสวยแดงเม็ดแจ่มทองสินครับพี่250ฟอร์มใหญ่ เอาไปยกลงกระถาง10ยังล้นผมบอกเลยตอนนี้อันนี้อยู่ 5.5 นะพี่แต่ไปลงกระถาง10ก็ยังล้นน่ะต้นใหญ่ไหมหัวแม่พันธุ์250ทองสินครับพี่ทองสินจัดไปต้นนี้ สวยเหลืองอลามมากสวยเหลืองอลามมากแล้วก็ผมจะมาขึ้นอะไรนะอ๋อนี่ลูกไม้ หน้าหวานครับพี่ใคร อยากได้ต้นนี้ลูกไม้หน้าหวานครับพี่นี่เลยลูกไม้ด่างชมพูสวยหวานเจี๊ยบหาบครึ่งเม็ดอึ่งนะพี่ลูกไม้เม็ดอึ่งหน้าหวานหวาน250ครับพี่สวยหวานเจี๊ยบต้นนี้ต้นนี้จ้า มีใครสายผสมไหมพี่สายผสมอะไรเล่นไม้เมล็ดนะพี่มีต้นนี้แบ่งต้นนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะพี่แต่ว่าติดดอกติดดอกติดดอกออกดอกยังไม่ติดดอกติดดอกนี่หมายถึงว่าผสมติดแล้วแต่คืออันนี้คือออกดอกนี่แบบนี้จ้ะพี่ลูกไม้มาเล็ดลูกไม้เมล็ดตัวนี้ครับพี่แล้วก็เอาไปผสมอีกทีได้ตัวนี้ดอกเพิ่งกำลังมาครับพี่เนาะนี่เลยจ้ะเผื่อใครสายผสมแต่ฟอร์มแม่สวยมากนะพี่นี่ต้นฟอร์มครับฟอร์มเต็มครับพี่สวยมากตัวนี้550ครับพี่ลูกไม้มาเล็ดครับพี่ลูกไม้เมล็ดพร้อมดอกด้วยพร้อมดอกด้วยเผื่อใครแบบไปเอาไปป้ายแบบเกสรนะพี่แล้วได้แบบว่าลูกไม้ที่สวยออกมาเนาะนี่เลยต้นนี้ครับพี่แบ่งต้นนี้550ลูกไม้เมล็ดพร้อมดอกพร้อมดอกครับพี่ด้านใน ออฟติมัสครับพี่ออฟติมัสนี่เลยเหลืองสวยแจ่มเลยครับพี่เหลืองส้ม เหลืองส้มตัดเขียวเม็ดขาวครับพี่ออฟติมัสสวยๆเลยฟอร์มนี้ใหญ่มากหลอดใหม่มาแล้ว ขอ200 200ครับพี่ออฟติมัสออฟติมัส200หน้าสวยต้นใหญ่เลยต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดใหม่มาแล้วและด้านในราศี สิงห์บอนกาบตับราศีครับพี่บอนกับด่างด่างสวยๆหลอดใหม่หลอดก็ด่างครับพี่ราศีสิงห์ใหญ่150ต้นนี้ฟอร์มใหญ่นะฟอร์มใหญ่ครับพี่150ราศีสิงห์จ้า หนุมานหนุมานเผาโรงกาครับพี่หนุมานเผาโรงกา100 100นี่เลยฟอร์มสวยฟอร์มสวยครับพี่หนุมานเผาโรงการ้อยเดียวเมืองลิกอเมืองลิกอครับพี่ชมพูสวยหวานเดี๋ยวนะเอาไปล่างก่อนนี่นี่นี่เมืองลิกอ100เช่นกันครับพี่ด่างสวยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเมืองลิกอครับผมและต้นนี้เศรษฐีบ้านนอกเศรษฐีบ้านนอกนี่เลยฮะด่างสวยตัดแจ่มมากครับพี่ขึ้นกล้องฝุดๆพี่ดูใบนี้ก่อนใบใหม่ล่าสุดนี่ยังกลางไม่สุดนะยังกลางไม่สุดนะพี่ฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิง 200เศรษฐีบ้านนอกครับพี่นี่ใบใหม่ก็ฮาร์ปขยันฮาร์ปใบนี้ก็ฮาร์ปใบนี้ก็ฮาร์ป <laughs> ฮาร์ป3ใบครับพี่4ใบหลอดใบนี้แล้วก็ฮาร์ปใบที่5คือหลอดใหม่ครับพี่ขยันฮาร์ปต้นนี้เศรษฐีบ้านนอกครับพี่200สวยสวยจ้าและเกสรด้านในเดี๋ยวผมดึงออกมาให้นี่เกสรภูมิลินครับพี่150ต้นนี้ไซส์ใหญ่ฟอร์มสวยเลย150เกสรภูมิรินครับพี่เกสรภูมิริน150ส่วนต้นนี้ เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินเศรษฐีเงินเงินเงินล้าน <laughs> ลิ้นรัวลิ้นรัวเศรษฐีเงินล้านสวยๆครับพี่ฟอร์มใหญ่ไซส์สวยๆ150 150ไซส์ใหญ่มากตัวนี้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ล้นนี่กระถางอยู่ขอบนี้มีใบออกมานี่แล้ว150เศรษฐีเงินล้านไซส์ใหญ่ครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆหน้าสวยๆแล้วก็ต้นนี้ใหญ่เหมือนกันครับพี่ อุสามณีกัดสีสวยแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเด็ด ใบรางแบบนึงนี่อุสามณีมี1ต้นกับอีก1หน่อนะพี่มี1ต้นอีก1หน่อต้นนี้ใหญ่ไหมใหญ่มากเลยเนาะ อุสามณีครับพี่150 150 1ต้นอันนี้ใบหน่อนี่ใบหน่ออันนี้ใบหน่ออันนี้ใบต้นแม่เขาพี่150นี่ผมเอากล้องออกมาแทบแบบไกลมากเลยนะพี่ต้นใหญ่150อุสามณีจ้า คนสวยคนสวยครับพี่คนสวยมาหลบอยู่อะไรมุมนี้ปีศาจแดงแผงครับพี่ใบลูกตาลปีศาจแดงแผงลูกตาลนะพี่นี่เลยหน้าด่างชมพูสวยๆครับพี่ปีศาจแดงเดี๋ยวผมยกดีกว่ายกดีกว่านี่เลยคนสวยมาหลบอยู่มุมนี้นี่จ้ะปีศาจแดงครับพี่แผงลูกตาล 1,000 ครับพี่ตัวนี้โอ้โหรอดใหม่ ชมพูบนเขียวร่างครับพี่โอกาสฮาร์ปครึ่งเยอะมากสำหรับต้นนี้ปีศาจแดงแผงลูกตาลครับพี่ 1,000 สวยจัดนี่เลยปลัดบอกครับพี่ขนาดปลัดลาออกยางวนรถกลับมาบอกว่าสวยจัด แผงลูกตาลครับพี่นี่เลยด่างหวานเจี๊ยบ อีกมุมหนึ่ง1,000เลยสวยครับพี่ปีศาจแดงแผงลูกตาล ต้นนี้ลูกไม้ด่างหน้าหวานครับพี่ด่างชมพูสวยหวานเจี๊ยบ200ลูกไม้ด่างลูกไม้ด่างครับพี่นี่เลยด่างปะครับ200สวยๆด่างหวานเจี๊ยบและด้านนี้ ทองเศรษฐีครับพี่นี่เลยสีสวยตัดจัดต้นนี้ครับพี่ทองเศรษฐีส้มเหลืองครับพี่ส้มตัดเหลือง150ฟอร์มใหญ่ๆล้นๆ150ทองเศรษฐีครับพี่ต้นนี้สวยจริงสวยจริงแล้วก็ศิราผมเด็ดใบล่างก่อนอึ๊บศิราแผงครับพี่ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองแผงใครชอบแบบว่าด่างแบบว่าโบบะโบบะครับพี่ต้นนี้200ศิลาหุ้มทองหน้าแผงด่างขาวครับพี่ใบใหม่เปิดอมเหลืองใบที่มือผมแตะใบใหม่ล่าสุดเลยศิลาแผง200หน้าสวยๆแล้วก็มีหน้าเมืองนนท์อันนี้หน้าเมืองนนท์หน้าแผงนะพี่หน้าเมืองนนท์หน้าแผง100 100ฟอร์มสวยต้นโตร้อยเดียวณเมืองนนท์แผงครับพี่แผงสวยสวยจ้ะสนใจต้นไหนกิ่งกลางและกลางกิ่งนะพี่234บารมีบอนบอนสี สวยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เดี๋ยวอีกหนึ่งช็อตอีกหนึ่งช็อตครับพี่ นี่ <laughs> ปีศาจแดงแผงลูกตาลคนสวยต้นนี้ สวัสดีจ้า